ลานะครับขอบคุณครับ
น่ะนะอุ้ยเดี๋ยวมือหลุดนะลูกเดี๋ยวมือหลุดเจ็บนะ
ยายอุ้มหน่อยอ่ะ
มีอุ้มไปไหน
อุ้มตรงนี้
ฮะ อุ้ยมันเสียงดังลูกไม่เอามานี่มานี่เร็วมานี่มา
ไหนกบมันกระโดดยังไงนะกบอ่ะ
ไหนกบมันกระโดดยังไงน่ะน่ะ
จ้าจ้า
โอ้โอ้ กบหาแม่มันเลยไหนแม่กบอยู่ไหนล่ะแม่กบ
ไม่มี
ไม่มีบ่
<laughs>
ไหนทำท่ากบดูสิท่ากบ
สวย อันนี้
ว้า
สวย
สวยลูกใส่ไว้สวย
เจ๊ขาใส่ให้มัน
ตัดผมออกอีกบ่นี่
ตัดก็ตัดวันนั้นแหละ
อ๋อ ให้แน่แบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัดซ้ำนี่แหละก็ดีอย่าให้มันสั่นอย่าให้มันยาว
อืม
เออซ้ำนี่แหละ อ้าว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 อุ้ย
ที่ตรงนี้ก็จะเยอะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
ทำอะไรเนาะ
โอ้ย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 ขาขาขา โอ้ย คุณของเพิ่น อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวหลุดเอ้า
เก่งมากเลยอ่ะ
เออ
เก่งมาก
เหรอ
ใช่ แน่แน่แน่เดี๋ยวของเขาพังลูกไม่เอาค่ะเดี๋ยวพาล้มเดี๋ยวพาล้มไม่เอาเดี๋ยวมันพาล้ม
ไม่ไม่ไม่อย่าไปทำนะ ไหนวันนี้น้องแคร์มาทำอะไรนะ
ไป รถจ้า
มาทำอะไรวันนี้ มาส่งใครมาส่งใคร
ของกู แล้วก็ไปด้วย
ส่งกู ส่งกูไปไหนลูก ส่งกูไปไหนคะ
ส่งปูไปไหน
ไปกรุงเทพ
เออเหรอ
ใช่
ใช่สิ
เทพตอน
อ่ะ
และจะคิดถึงกูไหม ไอ้แคร์
โอ้
คิดถึงกูไหม กูไม่อยู่หลายวันคิดถึงไหม คิดถึงสิ
หนูไม่ได้เอา
ไม่ได้เอากระเป๋า
จะไปด้วยด้วยนั่น
จะไปด้วย
เจ้าหญิงเทระบัง
เจ้าหญิงเต้นระบำอุ้ยเจ้าหญิงเต้นระบำคุณ
โอ้เต้นแบบนี้เหรอลูก
คุณน่ะ เจ้าหญิงเต้นระบำสวยจังเลย โอ้ยความเบาหลาย โอ้ยเอ้ยนั่นระวังนะระวังล้ม ระวังล้มค่ะระวังล้ม ไม่ต้องวิ่งเร็วค่ะไม่ต้องวิ่งเร็วนะ
หืม
อย่าวิ่งเร็วลูกอย่าว่าง นั่นนั่นมันจะล้ม แก